เอาหน่อย เอาหมด เอาเลย
โอ้ยอันนี้ไอ้ซักเด้อจ้าพี่น้องมาหูจักเพิ่นแหน่ พ่อค้าอันสร้างไฟฟ้าชำนาญการเป็นพ่อค้าขายขนมมันขายซอยเมียเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ขายย้อนว่านั่นดอก
ไปเขาเนี่ย
ขายซอยเมียเด้อจ้าฮักเมียหลายฮักลูกหลายฮักหลานหลาย แต่ไปเบิ่งหน้าเพิ่นอันอยู่อันหน้าเฟซเพิ่นบ่มีหยังดอกอย่ามีแต่หลานกับลูกก็มีเออเมียเราบ่เห็นดอกเห็นหลาน <laughs>
หลายคนเราก็จะแพง
หลานกำลังเป็นตะแพงหลานสาวจ้าได้หลานผู้แรกไม่แพงหลายงามหลายหลานสาวเพิ่น
เอ้ยงาน
<laughs>
ต้องตัวพักปานยัง
คักปานหยังทั้งสลาดนี่ว้ายบ่มีไผทอเด้อนั่น
นี่คือเพลงบ่ได้ย้อนซะแล้วนะ
<laughs> เอ้ยทั้งมักมวนก็คือปูเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
<laughs> คักปะปานหยัง
งามเลย
อันผู้ชายมักอันแพงครอบครัวเด้อไปน้องสิยกให้เป็นพอตัวอย่างแห่งหมู่บ้านอยู่ <laughs> เพิ่นบ่แม่นพ่อค้าขายขนมดอกจ้าเพิ่นเป็นช่างไฟฟ้ามีบริษัทรับเหมาจ้า เพิ่นน่ะแพงเมียเพิ่นหลายเพิ่นสุกไปส่งเมียเพิ่นอยู่ตลาด
มาอุดหนุนได้เลยครับเด้ออยู่ตลาด
<laughs> ขอบคุณหลายๆแม่นจ้าโอ้
สดครับ
ไม่ไล่สดบ่นี่
มาอีกแล้วพ่อค้า
อันลงท่านบ่
อ่า มาแล้ว
อันลงท่านตัวจังอันนะ
<laughs>
ต้องท่านกันคุณแล้วเนาะ
เออ
เมื่อไหร่สิไปเฮ็ดลงท่านอยู่วัด
ว่ากับบุญ พระเวทบุญแล้ว
บุญพระเวทว่าเอ้าเมื่อนี้ก็บุญไหน
เอาบุญกระยาละเฮาตัวพร้อมเนาะคนละบุญวันนี้
เออแม่นคนละบุญ
โอ้ยนึกว่าเจ้าเฮ็ด
เออคนละ
ถ้าใจบ่พร้อมมันก็บ่ได้บุญเด้ออาย
ลงทาน
เออเฮาพร้อมแล้วจ้ะ
เด้อ เออ
มีศรัทธามาสนับสนุนจากพันสองพันมา
เออ
ไปให้
เอ
โอ้นึกว่าเจ้าไปเฮ็ดลงทานเลย
อ อันใจบุญพร้อมเด้อปูสังเนี่ยจ้ะเออบ่แม่นธรรมดาเด้อ
โอ้อันนี้ก็ขายตลาด เมื่อ พระเวทคนแล้ววันที่เก้าสามมีนาคน
เจ้าสามเฮ็ดลงทานอยู่
โอ้บุญพระเวทบ้านเฮาคนนี้
เออ
โอเคโอเค
เอาบุญพระเวทบ่วันที่ยี่สิบสามมีนาบ่
เออเจ้าสามมีนา
โอ้
สาง
อันยี่สิบสามมีนานะบุญพระเวทบ้านข่อยเด้อพี่น้องมาเด้อปูสักเสลงท่าน
สางพร้อมได้สาง
ฮะ
เอาสางมาแห่พร้อม
สามสาม
สางของแท้ได้สางใหญ่
เออโอ้ยบุญพระเวทวันจันทร์
อืม
สางอันด็อกเตอร์ตีซ่าเพิ่นเอาจ้างให้
ว่าจะ วันที่ยี่สิบสอง
เออ
บุญกันอันบุญไฟ
เออก็มาพี่เลยต่อ
ต่อวันนี้